เสียงอะไรดังแกรกเลย
<laughs> ว้าย เดี๋ยวนะพี่มาช่วยน้องแล้ว
วิ่ง ตกใจหมดเลยวิโอ้โห
เซนครับ Official
เอาละครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับทุกคนวันนี้เราอยู่ในเกมของ Minecraft อีกเช่นเคยครับและวันนี้อยู่กับผมไมกี้คนเดิมฮะและวันนี้ผมจะทำการเล่นเป็นซอมบี้จิ๋วนะครับอย่างที่ท่านผู้ชมเม้นกันมานะครับเม้นกันเยอะมากแล้วก็บอกว่าให้ทำ story ซอมบี้จิ๋วสักทีนะครับ อี พี แปด เดี๋ยวเร็วๆนี้จะทำให้แน่นอนครับทุกคนนะและวันนี้ผมจะมาทำการช่วยน้องอายุสิบสองอีกเช่นเคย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 นะครับทุกคนนะครับโดยเป็นเจ้านี่เลยเจ้าจิ๋วตัวนี้สวัสดี <laughs> นะครับทุกคนเดี๋ยวคือผมจะให้น้องอ่ะคืออย่างนี้ดีกว่าถ้าน้องเขาเห็นผมในถ้ำผมจะช่วยน้องเขาทันทีแต่น้องเขาไม่เห็นผมในถ้ำผมจะแกล้งน้องเขาโอเคไหมอย่างนี้นะโอเคนะเราเราดิวกันแล้วนะคนดูนะนะทุกคนนะก็อย่าลืมเม้นด้วยนะครับว่า เอฟ ซี Mikey เอฟ ซี ชาวช่วย เอฟ ซี ชาวแกล้งนะครับหรือว่า เอฟ ซี ซอมบี้จิ๋วอ่ะเพิ่มไปอีกหนึ่งตัวเลือกแล้ว <laughs> นะครับทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์ถึง ห้าพัน ไลค์ด้วยนะครับจะเป็นกำลังใจให้ผมมากๆเลยในการทำคลิปต่อๆไปนะครับไปยังไงก็ไปรับชมตอนเราเอ่อแกล้งหรือช่วยสักอย่างนึงอะไรนะครับไปเลย let's go สวัสดีครับผมมีช่องดีๆนะผมจะมาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกันนะครับเป็นช่องที่มีวิดีโอน่าสนใจมากมายนะครับสำหรับผู้คนที่สนใจหารายได้พิเศษจากสกุลเงินดิจิตอลนะครับคุณสามารถเรียนรู้วิธีการสร้างรายได้ที่ช่องของพี่แทนได้เลยนะครับเพียงคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอและกดติดตามให้ช่องการซื้อขายคริปโตกับแทนนะครับมีวิดีโอหลายรายการที่ทุกคนสามารถเข้าไปศึกษาได้ฟรีเลยนะฮะและตอนนี้พี่แทนกำลังต้องการผู้ติดตามเพิ่มจึงจัดกิจกรรมแจกรางวัลครั้งใหม่โดยมีหนึ่ง Ethereum นะผมเป็นรางวัลกดติดตามช่องพี่แทนนะครับและแสดงความคิดเห็นของเพื่อนๆใต้คลิป Ethereum นะครับเพื่อลุ้นรับเป็นหนึ่งผู้โชคดีที่สามคนที่จะได้รับส่วนแบ่งหนึ่ง Ethereum ได้เลยครับ เอาเลยครับทุกคนตอนนี้เป็นเวลาตอนมืดนะครับในเกมนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราก็จะทำการไม่รู้จะช่วยหรือแกล้งนะครับแต่ เสียงอะไรอะ
ตัวอะไรยิงเดี๋ยวจะเปิดคลิปแล้วแกก็ยิงเลยเนี่ยเออเดี๋ยวเปิดเลยดีกว่ารีบเปิดทุกคนอ่ะ
ตัวอะไรยิงอะเมื่อกี้นู่ไงมาแล้วทุกคนมาแล้วปูซอมบี้มาแล้ว
โอเคพร้อมนะตรวจพร้อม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 โอเค
ไอ้น้องก็จะเปิดคลิปพอดีเลยเดี๋ยวผม
สาม สองหนึ่งอ้าวไปโอเคผมก็กาสวัสดีโอกาสด้วยนะคะผมวันนี้เราอยู่กับช่องโดมคุงนะครับผมวันนี้เราจะมาเล่นเอาชีวิตรอดแปลงร่างมอดอี
ขอหายตัวก่อนนะครับ ผมว่า
พี สาม
เอ้ย
เว้ยเมื่อกี้เหมือนพลังงานบางอย่าง ฮะ
<laughs>
<gasps> มันกำลังยิงหัวตัวอะไรแกได้ยิงฉันไม่ได้นะ
ชิบหายแล้วทุกคนน้องเขาโดนซอมบี้ล้อมอ่ะ
มันยิงไม่โดนทุกคนแต่ตอนนี้ผมหิวมากๆเลยเลือดหัวใจผมก็หายไปทั้งห้าดวงอ่ะมันยิงไม่โดนหรอกนะแต่ผมกว่าจะขึ้นไปตรงนี้ได้มันยากลำบากเหลือเกินอ่ะ
ผมมาเปิดคลิปในตอนมืดพอดีเลยอ่ะ จริงเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมว่าผมต้องช่วยน้องเขาก่อน
อืม
โดยการปรับเพกฟูครับผมซอมบี้หายหมดแล้วครับผม
ปิดประตูบ้านไว้แล้วเราจะออกไงอ่ะ
เปิดประตูให้
ออกไปก็ตาย <gasps> มันอาจจะมีพลังงานบางอย่าง
โอเคขอแกล้งน้องเขาก่อนแล้วกันนะครับทุกคนจะได้แบบว่าท่านผู้ชมแบบผมว่าท่านผู้ชมน่าจะคิดถึงกันนะครับการแกล้งของผมนะครับ
หรือเปล่า ประตูเปิดเองได้เฮ้ย เจ้าหมูแกเปิดหรือเปล่า มันเอาจมูกดันแน่เลย
ใช่แล้วเจ้าหมูเปิดประตู
เออหมูสมัยนี้ฉลาดดีก่อนแอบเปิดบ้าน
เดี๋ยว
เอ็น พี ซี ดูว่ามี
ผมอยากหาเอ่อถ้ำสักถ้ำหนึ่งอ่ะแล้วก็เราจะแบบปลอมตัวเป็นซอมบี้จิ๋วอ่ะทุกคน
ของหรือเปล่า นะทุกคน <laughs> ทำไม คุณวิ่งบนขนาดนี้อ่ะ
จากนั้นก็ให้น้องเขาแบบถ้าน้องเขาเห็นชื่อผมคือเขาจะได้รับการช่วยเหลือจากผมครับแต่ถ้าน้องเขาไม่เห็นชื่อผมผมจะทำการแกล้งเขาครับผม
สวัสดีครับลุงทำอะไรอ่ะ ขายของ ทำไมเขาแอบไปในบ้านอ๋อหรือเอ็น พี ซี ต้องแอบซอมบี้เออแฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมต้อง
ตัดไม้ตัดใบ
น้องก็ตัดไม้อยู่ตรงนี้อ่ะทุกคนเออตอนนี้ผมตั้งชื่อตัวเองเป็นซอมบี้จิ๋วนะครับทุกคน
ทุบไม้
เออมันจะได้เนียนไงเดี๋ยวรอบนี้ผมจะไม่ใช้ป้ายเลยผมจะพิมพ์ในเกมนี่แหละโคตรจะเนียน
สุดยอดนะทุกคน แล้วว่าไม้จะอยู่ไกลสักเท่าไหร่มือเราก็สามารถเอื้อมไปถึง
จริงเหรอ
อืมต้นเดียวไม่น่าพอเอาสองต้นไปเลย เฮ้ยนั่นมันอะไรทุกคน เฮ้ย <gasps> อะไรวะ เฮ้ยไม้หายไปได้ไม่ได้ไม้ด้วย
มีกระปวก
เราเห็นเหมือนบ้านหลังสีแดงอยู่ตรงนู้นน่ะต้นไม้หายได้อะเดี๋ยวเราวิ่งไปดูต้นไม้สีแดงๆเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ต้นไม้ทุย
ผมว่าเรา ผมมีมี feel feel แบบที เอ็น ที ว่ะแบบสีดังแบบให้แบบเสียงมัน ที เอ็น ที มันดังอ่ะ
เราจะไปดูบ้านหลังสีแดงตัวนั้นดีกว่าอยากรู้เหมือนกันมันคืออะไรทุกคนเฮ้เฮ้เฮ้ วิ่งไปวิ่งไปเออ
ได้ยินปะ
วิ่งไปวิ่งไป
เหมือนจะไม่ได้ยินด้วยนะครับทุกคนเพราะอยู่ไกลมากเลยอ่ะ
<gasps> เราเปิดเข้าบ้านไม่ได้ดูเปิดกล่อง <gasps> อะไรเนี่ย
ตรงนี้ตรงนี้ได้ยินแน่นอนตรงนี้ได้ยิน
ฟูลแทง มันเหมือนเป็นกระสุนอะไรสักอย่าง
ผมบอกเลยเดี๋ยวมันกระจายไปตรงนั้นนะครับ
น้ำมัน เสียงอะไรอ่ะ เฮ้ย ender pearl เก็บมา
แม่งไม่ได้แกล้งรู้สึกแบบมันได้เกิดใหม่จริงๆว่ะผมบอกเลย
ทานทาน redstone เหรอไม่มีอะไรแล้วเหรอ <gasps> กล่องเปิดได้ ไม่ได้อยู่แล้วอยู่ไม่ได้แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวผม ผมจะเอารูไหนดีอะทุกคน
คนผมได้ ender pearl ด้วยผมได้ไข่มาผมจะปาขึ้นฟ้าถ้าเราดวงดีนะฮะลูกไก่มันจะเกิดแต่ถ้าเราโชคร้ายสำหรับวันนี้มันก็คือเฮ้ย
เฮ้ย
ทำไมไข่ตกของมามีฝุ่นได้
ทุกคนเอ้ยผมอย่างนี้ดีกว่า
เปิดป้าใหม่นะคนสองใบนี้คือโชคของเราป้าไป เออ เออเออเอออีกแล้วอ่ะ เอ้ยซอมบี้ baby หรือ baby ซอมบี้วะ
ช่วยฉันด้วยช่วย
อ้า อะไรเนี่ย
Help me
เฮ้ย help me
Help me
help me ช่วยฉันหน่อย
ช่วยฉันตามหาแม่หน่อย
ว่ามาเจ้าหนู
หาตามหา
เดี๋ยวจะว่าไปเราตกอังกฤษอะทุกคน <laughs> ช่วยฉันตามหาแม่ของฉันหน่อยฮะที่ไหนภาษาไทยก็เป็นเหรอเออได้ได้ทุกคนเราเป็นคนดี
แม่ ตามหาแม่ฉันหน่อย ฉันได้
ได้สิ
ทุกภาษา
ที่ baby ซอมบี้สุดยอดเลยฉันได้ทุกภาษา ว้าว
จะเอา
อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ว่าแต่นายเป็นตัว
เออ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 
อะไรกันเนี่ย
ว้าว ว่าแต่นายเป็นตัวอะไรกันเนี่ย
มีอะไรที่มันแบบ
อ่าฉันเป็นมนุษย์เป็นมนุษย์นะ
แพนด้า ไม่ใช่เป็น
อ่า
แพนด้าเหรอ เดี๋ยวเราน้องก็พิมพ์ก่อนนะครับ
ฉันเป็นมนุษย์ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นแพนด้าเหรอมันมันเป็นคันมันเป็น
เหมียว <laughs> ไม่ใช่เหมียว
แค่ ชุดได้เฮ้ยเดินตามจะมองเป็นพ่อเลย <gasps> โอ้นึกว่าตกตายแล้วเราฉันหิว
ฉันหิว นายหา
เฮ้ยเดี๋ยวฉันไปหาอะไรมาให้กินกิน
เนื้อ ดิบให้หน่อยได้ไหม
กินอะไรอ่ะนายหาเนื้อดิบให้ฉันหน่อยได้ไหมอืมได้เลยเดี๋ยวฉันหาให้ฮะเนื้อดิบ
เดี๋ยวทุกคน หาเนื้อดิบให้ฉันหน่อย
เออเดี๋ยวเราหาเนื้อดิบให้นะแป๊บนึง
เย้ดีเจจุง
เอาขวานขึ้นมาทุกคนน้องหมูขอโทษนะนี่แน่
ขอ in character เป็นซอมบี้จิ๋วหน่อยนะทุกคน
เยีย
ไปเลยผมไปกัดเนื้อคนไปกัดชาวบ้านได้ปะ
ได้มาชิ้นหนึ่ง
ไปกัดชาวบ้านไป
ตายซะ
ขอขอเดียนไปกัดชาวบ้านแป๊บ
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยนี่แน่
วิลเลเจอร์ไปไหนหมด
นี่แน่ มาเจ้าหนูซอมบี้อยู่ไหนจ้าพี่น้ำดื่มมาให้แล้วหาย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมกินแป๊บ เขาเห็นปะ
เฮ้ยอะไรตรงนู้นนะทุกคนว้าเฮ้ยไอ้หนูหยุดอย่าวิ่งไป อย่า ผู้ชาวบ้านในนี้เป็นคนดีเอาเนื้อดิบไปกิน
นี่เป็นไงทุกคนน่ารักน่าเอ็นดู
อย่าทำพวกชาวบ้านอย่าลงไปสิแกดีเดี๋ยวหาเรื่องให้โดนฆ่า
โอเคถือว่าเขาปกป้องนะครับ โอเคปกป้องชาวบ้านไว้
เฮ้ยเอาหาย
แต่ผมบอกเลยว่าชาวบ้านคนที่น้องเขาจะปกป้องตัวเองได้หรือไม่นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะ
ชาวบ้านหนีไประวังครับระวังซอมบี้เออเออหนูจะวิ่งไปไหนกลับมาก่อน <gasps> เหมือง
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เอ๊ะหายไปแล้วอะจากน้ำอืมหนบ เอ๊ะเสียงอะไรเฮ้ยเสียงอะไรดังแกรกเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว้าย เดี๋ยวนะมาช่วยเราแล้ว
วิ่ง ตกใจหมดเลยวิโอ้โหนี่หนูเป็นคนดีจริง เฮ้ยโอ้โหมันช่วยเราทุกคน
แล้วพวกนั้นฉันฆ่าได้ใช่ไหมฉันฆ่าได้ใช่ไหม
หืม ฮะแล้วพวกนั้นฉันฆ่าได้ไหมพวกคนในหมู่บ้านน่ะเหรอ
ไม่ใช่ ไม่ใช่
พวกคนในหมู่บ้านนี่ฆ่าไม่ได้นะแต่ไอพวกตัวที่มันเออแต่ไอตัวเมื่อกี้ที่มันวิ่งไล่ฉันน่ะฆ่าได้เข้าใจไหมใช่
หมายถึง ตัวนี้เหรอ
ตัวนี้อะไร พี่เอ้ยอย่าอย่าอย่ามาดิอย่าพูดนะตู้ตู้มาดิมา
ว่า
ทำไมมัน
เฮ้ยระวังน้องพี่พี่พี่บอกนี่นี่นี่เอานี่ไป
โอ้เจ็บ เออ อุ้ยเปิ้ลสองลูกหนบหนบน้ำน้ำน้ำ
นี่ เอานี่ไปใช้ใช้
นี่ เอ้ยเอ้ยภาษาอังกฤษอันไหน
อ่าชุดอะไรเดี๋ยวทุกคน
นบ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 โอ้เฮ้ยโหเบบี้ซอมบี้มีชุดทหารไหนลองใส่สิ
นี่ นี่
ว้าวเท่เหลือเกิน เฮ้ยเฮ้ยอยาอยาอยาไฟมันไหม้
ไฟเนี่ย
เอ
มันทำ
โหปืนนี้ไฟนี่
มาแค่จัดการพวก
ไฟนี้
monster เท่านั้นนะ
อืม มันทำแค่กันอ๋อโห สุดยอดเลย
อ้า
อย่าอย่าทำไม่
ชิบชิบชิบหายแล้ว
โอ้ no
ผมกะจะทำแบบ
ชาวบ้านจะเกิดเจอ เอ้ยไม่น่าเลยแกนี่อุ๊บแปลงร่างฉันแปลงร่างเป็นหมูฉันตัวเท่าแกแล้วนะ เฮ้ย โอ้โหเยอะไปหมู่บ้านเฮ้ยซอมบี้
พอใจยัง เฮ้ยไอ้บ้าซอมบี้เยอะ
ใจเย็นใจเย็นมันมีพวกซอมบี้อ่ะพอใจแล้วมันเยอะมากเลยอ่ะ
นี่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  โอ้ยปกป้องหมู่บ้านเร็ว ปกป้องหมู่บ้านโอเคพอใจยัง
หลบทุกคนหลบในบ้านหาที่หลบ
โอเคโอเค
นี่แน่
อย่างนี้แล้วกันนะทุกคนไหนๆก็จะจบคลิปแล้วเราขออะไรที่
โอ้ยโน
นี่
หมู่บ้านเกือบแตกนี่ว่า
ช่วยฉันตามหาแม่
โอ้ยเริ่มหิวอีกแล้วว่ะทุกคน
ได้ยัง
ถ้ายังได้สิแล้วแม่นายอยู่ไหนเอ๊ะตามหาจะถามว่าอยู่ไหนทำไมวะแม่ฉันโดนมังฮะ
แม่ฉัน โดน มังกร จับ ไป
โดนมังกรจับไปเหรอ
ไอ้
ฮะ มังกรจับตัว ฮะนะอุ้ยหมูขาสั้นวิ่งอ่ะ
ฉันฉันมี
อืมที่ที่มังกรมันบินไปมันไปทางไหนเหรอพาฉันไปหน่อยสิ
ฉันมีประตู
โอ้ ผมกับ
ประตูไว้ไปอยู่นะ
<coughs> มาเราไปเริ่มตามหาเลยดีกว่านมนมนมฉันมีประตูไปเอ้ยได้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 ประตูไป
ไว้
<gasps> ว้าวไอออฟเอนเดอร์ไปไปไปเดี๋ยวเราไปสร้างประตูกัน
ได้เลยได้เลยครับเออหมูเหรอ
เนี่ยเนื้อดิบกินดีเผื่อหิว
ตื้อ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 
เคลียร์พื้นที่เคลียร์พื้นที่พร้อมแจนเคลียร์ประตูนี้ละ
ทำไมปั่นนะวะตื้อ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  ไม่ไหวมันปั่นจังวะตื้อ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 
ขั้นตอนแรกนะทุกคนเราต้องวางประตู
เดี๋ยวเราเราประตูไป
วางวางวาง
ตอนนี้เราก็เต้นนะครับตื้อตื้อตื้อ
แล้วก็วางวางวาง วางวางวางแล้วก็เคลียร์พื้นที่ โอ้โหเต้นรอเลยเหรอฟิวเกิล
เดี๋ยวดูดิว่าเขาจะพาเราไปได้ไหม โอ้ไปแล้วจ้า
พร้อมหรือยัง
ไปแล้วไม่รอแล้ว
ไปเลยเหรอไปเลยใช่ไหมอะลงไปเลยเฮ้ยโอ้โหนะโพ
ไปแล้ว เอานี้ไป
เฮ้ยอุถังน้ำเรามีแล้วอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องการเอ่ออาวุธที่ไว้จัดการมันอะ
เราจะไปแล้วนะ ฮึบ <coughs>
เอาเข้าไปแล้วเหรอ รอฉันด้วยดิเจ้าบ้า
เกียร์ โอ้ยอะไรยิงตูดฉันโอ้โหอะไรวะเนี่ย
ย่าจ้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 าเอามังกรเลยแล้วกัน นี่นี่
โอ้ยไอ้มังกรบ้า
นี่ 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 ยิงนี่ก่อนเพื่อความเนียนนี่เนี่ยนี่เนี่ย เออ
ยิงไป
jetpack jet jet มี jetpack อยู่ด้วย
ตามมันไปดูหนอ
ใส่ jetpack แล้วบิน แกแกเอานี่ไป ไอ้เจ้าหมูเจ้าหมูเจ้าหมูเอานี่ไป
นี่นะโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะตาย
แกแกนี่ไป
ลำนมดบดบ
ไอ้ไอ้เจ้าหมู แกนี่ไป
โอ้ยอะไรอะเฮ้ย
แกนี่จะไปใช้เออใช้ใส่
เจ็ตแพด
ใส่แล้วบิน
<gasps> บินได้
ใส่แล้วบินได้นี
ห่มูบินได้เว้ย
โอ้ย นี
อย่า
่ นี่
หมูบินได้
ฉีดแบบ โอ้ my god นี่อะไรวะเนี่ย
เอ้ามังกรตาย
ตายโดยไม่ต้องทำลายล้าง ดีจัง ม
เฮ้ยเฮ้ยเร็วเร็วเร็วนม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 
ี เดี๋ยวทุกคนผมต้องขอทำการให้มันเนียนขึ้นนะครับขอแบบ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้โห เฮ้ยแล้วไปไหนกันต่ออ่ะ แล้วไหนแม่นายอ่ะไม่เห็นมีเลย
ฉันเจอครอบครัวฉันแล้วฉันเจอครอบครัว
เฮ้ยวางเก็บน้ำมาก่อน
ฉันแล้ว
ฉันเจอครอบครัวฉันแล้วไหนไหนไหน
นี่อยู่นี่
แล้วเขาอยู่ไหนอ่ะ
เห็นไหม เห็นฉันไหม
เสียงปืน
เห็น เห็นฉันไหม
เฮ้ย อึ๊บ นี่ไงอยู่ข้างบนใช่ไหม ฮึบ เฮ้ยโอ้โหนี่อ่ะ
ระวัง
เพื่อนนายนี่กัดเก่งจัง
เขากลัว คนมาทำร้ายคนมาทำร้ายเขา
ใจเย็นนะครับผมมาช่วยแล้วเดี๋ยวผมจะเคลียร์ไอ้ป้อมปราการสุดโหดนี่ก่อนนี่แน่ แล้วว่าแล้วเราจะต้องไปที่ปลอดภัยอ่ะ
ไปไป
เฮ้ย
ไม่ไม่นะ ไม่นะ เดี๋ยว
ครอบครัวของนายทำไมเขาเหมือนจะฆ่าฉันเลย เขาลงไปตายกันเลย
เอาล่ะครอบครัวฉันลงไปด้านล่างกันเลย ลงมาด้านล่าง
ลงไปครับลงไปเพื่อความปลอดภัย
ไปก็บ้าแล้วตายหมดเลยโอเค
โอ้เราโดนตีอย่างเจ็บเลยทุกคน
โอเคขอบใจนายมากนะนายมากนะ
ฉันลงมาแล้ วโอ้ยเกือบตายโอ้เอแล้วว่านะ
กินเกลียนหน่อยได้ไหม
ปืนนี้มันปืนอะไรเนี่ยเฮ้ย
นี่เลย
อย่าอย่า
มาแล้ว
เฮ้ยโอ้โหอะไรเนี่ย ยิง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 
มาแล้วโอเคทุกคนเดี๋ยวผมไปล่าเป็นตัวตัวเอง
เฮ้ยเอากระสุนหมดทุกคนชิบเป่งแล้วอย่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปืนมีปืน
ชาร์จพลัง
นี
ตาย่ ซะ
บอกเลย อ้าวอีกตายเดี๋ยวผมจะเปิดไมค์
ไม่น่าชาร์จพลังเลยทุกคนตายเลย
เปิดเปิดไมค์ไปคุยกับน้องเลยนะ อ่ะอีกว่าไงน้อง
โอ้ เอาเอาเอาพี่กลับมาแล้วเหรอ
ไม่ได้ไม่ได้กลับนะ
ไม่ได้กลับเหรอ <gasps> ข้าบินได้ ข้าเป็นหมูบินได
ทำไมอีกทำไมอีก้เป็นหมูอ่ะ
ผมแปลงร่างได้ไง ว้า
อีกพี่ว่าพี่พี่พี่ไม่ได้กลับมานะแต่พี่อาจจะอยู่กับเองทั้งเกมก็ได้นะอะ
อะไรเนี่ย อ้าวทำไมอ่ะ
ทำไมเหรอ
โอ้โหซอมบี้เบบี้โอ้โหใช่เลย
เพราะพี่คือซอมบี้จิ๋วไง
ไป ตูม
มันอยู่ไหนวะเนี่ย โล
ว้า
แกที่ว่าแกจะหนี อาร์ พี จี ที่ได้เหรอ โอเคครับทุกคนก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับไปแล้ว เดี๋ยวอันนี้ตายตายเองหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ได้ตายเองโดนระเบิดที่ตามมาจิกตูดและแบตมันก็หมด